ก็สิมาแบบนี้
อ้าวพี่หนักพี่นางมาถ่ายเร็วๆน้ำเต้นนะมาถ่ายมาถ่ายอ่ะ
อ่าดีดีพี่ลีนี่
เออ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 เอาเอาเอา
มันอยู่ในห่อนี่
นี่ดิอันนี้อันนี้มันน้อยพ้นเนาะ
เพื่อนเพื่อนเห็ด เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวให้น้าเป้ถ่ายก่อนถึงให้น้าเป้ถ่ายมาก็ได้
เอาเอาได้แล้วนี่เนี่ย เอาเลย เอาพี่เพื่อนมาเด้อเอา นี่ พี่ดีโอ้
โอ้ยหอมเลย ไหน
สวัสดีค่ะเด้อพี่น้องก้องป่ายทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้อยู่กับช่องบุฟเฟ่บุเฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อ เพิ่มเติมคือเข้าป่าเข้าดงนะจ๊ะ มาเก็บเห็ดนะจ๊ะ ที่ได้หรือไม่ได้พี่น้องมาลุ้นกันเด้อ
นี่บ้า
พี่เด้อพี่น้องเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยทำลูกกระจอกนี่
เอาขอเอาไปเมื่อแล้วตอนบ่ายเลยเด้จ้ะ
เอา
เป็นเป็นแผลป่ะนะบุริ
เด้อพี่น้องในเห็ดนี่
เออใช่มัน
อ้าพี่เบียวไปใส่ตะกร้า
บิว
บิวมาใส่
บิวบอกเก็บไว้ไม่น่ารอดพรุ่งนี้
ใช่เออเก็บไปเลยบิวนี่แล้วเขี่ย
นี่นะคะเพื่อนๆเห็ดค่ะลูกเห็ดหลานเห็ดล้นเห็ดนะคะนี่
อันนั้นมาต่อป่ะแม่
นี่นี่นี่เห็ด
เออเอาเลยเอออันนั้นจะเพิ่งเอามาเล็กเธอนะแม่
นี่ นี่
เอาว่าปาดออกไปแล้วเออไม่เป็นไรหรอก
นี่ ดูเพื่อนๆเรามาหาเห็ดนะคะ ดูเห็ดเพื่อนๆลูกเห็ดหลานเห็ดล้นเห็ด
มันไม่ทันแม่มาแล้วค่ะ
เออเขาจะเอาไปแล้วเอามาทีหลังค่ะเจ้า เอาไปเนาะเพื่อนๆเนาะเอาไว้มันก็คือสิมันใหญ่ดอกมันแห้งตื่นๆแบบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆเห็ดนะคะ นี่นะคะ โอ้ยดอกงามๆค่ะกำลังวัยรุ่นค่ะ
กำลังไหวรุ่น
เอาพี่บีบเรียกแม่
เด่นยังไงบิว
เอานี่นี่
เย้
นี่ดิ
นี
ยังไงนี่ดอกใหญ่
่
นี่เด้นี่เด้
เอาพี่บีบ
บิวจิ๊บเอานี่
อ่า
อ้าเอ้ยเออนางเห็นบ่ดอกน้อยๆนี่เออนาง
เออ
นี่ดินี่อ่ะปกไว้ฝนหน่อยนี่เนาะ
สู ก็สิมาแบบนี้
อ้าวพี่หนักพี่นางมาถ่ายเร็วๆ น้ำเต้นนะมาถ่ายมาถ่ายอ่ะ
อ่าดีดีพี่ลีนี่
เออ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 เอาเอาเอา
มันอยู่ในห่อนี่
นี่ดิอันนี้อันนี้มันน้อยพ้นเนาะ
เพื่อนเพื่อนเห็ด เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวให้น้าเป้ถ่ายก่อนถึงให้
เอาเอาได้แล้วนี่เนี่ย
นะเป้ใครมาก็ได้
เอาเลย เอาพี่เพื่อนมาเด้อเอา นี่ พี่ดีโอ้
โอ้ยหอมเลยอะไรน้าเป้พอแล้วมันก็โผล่ไปเลย
กระเด็น
อ่ามีดตัดเลย มีดตัดเลยมันไป
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเหมือนเหมือนจะเหยียบว่ะเออนาง
เพื่อนดูเห็ดเหยียบเห็ด
เทียบเบื้องแล้วแม่นี่ในตีแม่นี่นี่
เดี๋ยวอ้า
อ้าวดอกงามๆนะฮะนี่ไงนี่ไงอ้าว
เห็ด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  เอา
น่า น่ากลัวว่ะ
อะไร
โอเคเก็บเห็ดน่ากลัวน่ากลัว
อ้าวอันนี้ยังน้อยโพดเก็บไว้ก่อน
ชมพู่เขายังเคลียร์กัน
นี่เด็กจื้อไปเด้อนี่เห็นนะ
ชมพู่เขาเพียงเคลียร์เปิดเติร์ด
คุณอันนั้นก็น้อยๆนะเนาะ
สิเอา
นี่เด้เห็นบ่นี่นี่เฮ็ดได้ค่ะ
เอา เออ
มันหักน้อยโพด
ชมพู่เขายังเคลียร์แบบไอ้เติร์ด
นี่ไง
ไหนอ้ายทำไมพี่บิวเหี่ยวอ่ะพี่เป้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้
เออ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 เรามาตับปลาตับ
เพื่อนๆดู เห็ดหัวขาดเพื่อนๆ โอ้ก็สิเมียนแหละเอ้ยคุณพี่เอ้ยบอกเขาจะเขาเขี่ยเด้ ก็เขาเขี่ยเด้ซะ เขี่ยเด้เอ้ยเอ้ยแต่บ่ได้เห็นนะคุณพี่เอ้ย ลูกเห็ด บอกเขาย่ามันออกเป็นหมู่นะคุณพี่เอาเอาเอาอะไรแม่ บอกกับ บอกกับคลิปวิดีโอ
อ่ะมันกูได้เหยียบมันคือมันออกมาอ่ะโหฟิฟินแต่กับมีอ้าเพียงมันคือมันเด่นห้องอะไรมันหลอกเหี่ยวเนาะเออนาง
ที่เด็ดพี่บิว
มันดอกนี้นะ
สองดอกเหรอ
ดอกเดียว
อ้าดอกน้อยๆพี่บิวเนาะ
ดอกดอกซ้ำนั่นแหละพูดดีแซ่บดิ
เออดอกเฮ็ดอย่างไรสิยาว
เอาก็เฮ็ดดินนี่ค่ะก็เฮ็ด งานคือดอกนี้จะเผา เฮ็ดเบิ่งจริงนะคะ เขาเสียเขาต้องเสียตังค์กับเจ้าได้ เจ็บคอ เสียตังค์กับเจ้าแต่ว่ามีที่เก่า แข่งไปเสียที่แข็ง แม่มึงก็เด้อทานทานก็เด้อ เออ สบายเลยจ้าอย่าสูบยาฆ่าหนักเด้อยังเอาใส่สูบ
เออเอา โอ้เพื่อนเพื่อนดูเห็ดเห็ดเห็ด เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นเห็ดเราไหม อืม ผู้ชิได้แต่ละดอกเพื่อนเพื่อนเอ้ยมึงเนี่ยผู้ นี่จะเพื่อนเพื่อนเห็ด แม่มันเห็ด นี่คือลูกเห็ด สองดอกเพื่อนเห็ดนี่จ้ะเพื่อนเพื่อน นี่จ้ะ เพื่อนๆเรามาหาเห็ดนะจ๊ะ เพื่อนๆดูเห็ดเรา เพื่อนๆดูเห็ด
เหยียบน้ำแห้งซอดสูบปุ๊บ เหลือให้เก็บในเบอร์ สนุกถ่ายรูปเอาเนาะ ลงคลิปพร้อมบ่
ถูก
ดอนน้อยแต่ดอกมันบานแล้ว ดอนที่นี่ ได้ดอก
ให้ป้าแสนผมว่าเราลูกเราอยากอยู่กับกทมผมเขาว่า มันก็เลยให้ป้าแสน เมื่อมึงเคยยายนิ่มบ่ เขาเขาขอซื้อเขาก็ยังบอก
เอาชื่อ ไม่นี่เด้อจักโล
มีห้อยคนเขี่ยแล้วเลยถึงเขี่ยนะ
นะ
มีห้อยคนเขี่ยเหรอ
บ่เฮ็ดอันนี้ได้ไหมนี่ฮะ เฮ็ดเองจะเบิ่งห้อยคนเขียน
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดแดงๆนี่แค่ขับแป้งมันน้ำหมากมันบ่
เออ คุณนะจะเบิ่งห้อยคนเขียนทางหลัง ที่เรือจ้าไม่มีจ้า โอ้โหเขียกระดักกระโดดเห็นไหม ว่าอร่อย
สวยงาม
ไป มา
ตอนนั้นแบบคือหาเฮ็ดสิยามผ่านเฮ็ด
มันก็จะเอาตีนไก่ไปหาอะไรในนี้ก็ดิ มันก็จะเขี่ยไหม ร้านเขี่ยเลยเดี๋ยวนี้ แม่เห็นก็เห็นได้ แต่ที่ได้เขี่ยนี่เลย
มันอยากลุกก้มเลยเลยสิ มันไปอยากก้มเลยเลยสิ
เออก้มหลายมันก็เมื่อยเลยนี่
เอาบ่เห็นบอกเขาเอาไม้ฮะนี่เคยลุงเอาไม้แล้วก็บ่ค่อยได้คือว่าแหละ
เอาเอาไม่ไม่เห็นเด้อ
โอ้เด็กอ๋อเลย
อ้าอีบาปซาด
เพิ่งฮะเตะมัน
ตีนเตะ ยังว่าอ้าจะเบิ่งผุดเนาะกระแตนแลนพูดอันนี้ฮะเออ
เด
บ่ได้บ่ได้สมประกอบแค่บอก อ่าเป้มาถ่ายเอาเร็วๆเนี่ยเอาเอาในถ่ายเก็บเนี่ยเอาเอาไป
อะไรวะ
เห็นอยู่บ่
เห็นเลยแหละเอาพี่น้อง สวย มันอยากหัวเลย
อันหมอถ้าไม่ค่อยคนเขี่ยแบบเขี่ยตามมันก็โทษได้เลยเนาะ
เออก็คือแบบว่ามันก็มีอยู่หันมา เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก็จะได้ตื่นอีกจักดอกสองดอก หากินหาอยู่แบบอีสานเนี่ยมันยากมากมายบางแห่งแรงกระโดด เนาะ เออหัว
ได้ไหม
ไป
เนี่ยค่ะร่างกายของอยากไปหาโคตรไปหาดู
ไป เออสะดุด เมื่อวานนี่กูพาบ่พากูไม่ใส่ท่วงกูเลย
เนี่ย
รองเท้าก็ใส่คนละคู่คนละข้างทุ่งถุงเท้าทุ่งรองเท้า
ฮะ
ไอ้แค่อีนี้มันใส่รองเท้าคนละข้างไปเออเฮ้อ
แต่ที่ก็บุกตีนเนาะ
รองเท้ากับคนละคู่รองเท้ากับคนละคู่ จักขาบ่ฟ้าว มันบ่รู้สึกแล้วบ่เลยแขแล้วว่าบ่วะจนเมื่อได้เห็นว่ารองเท้าคนละข้าง ไปเห็นในคลิปนำ เอ้า
อาโหหมุนกับพี่ เป็นได้ล่ะ ตีนปวด อืมนี่คือแบบได้ อืม ไม่ขอโทษลูกแม่ ไม่ใช่ทุ่มเลยสิ
เมื่อยหลายบ่ เมื่อยหลาย ตีนปวดซะเลย
เอ็มเอฟแอลเนี่ย ดอกเดียวนะฮะเหลือตาก็จะดอกเดียว
โอ้ย
โทรมา
บ่
เอาละ
ไปไปต่อ
เบอร์สิตาแค่ดอกเดียว ลองนี้กันไม่เบิ่งสิเทียบเนาะ จะร่องออกไปได้เลยนะ
เออเออหัว คือมีห้อยจ้ะเล่ เพื่อไปเคลียร์
น้องเขีย
ไปทางไหน ไป
นั่งรักกันอยู่ ทางเขาถูกต้อง
ไปทางนี้มันสิออกหลังวัดป่าบ่ หรือออกหม้องเก่าเฮา
เราทางเข้ามาที่ค่ะ
โอ้
ขอรถมา
บ่ ถ้าบ่ฮอดรถก็สิจำได้ติ
บ่มีปะเพราะ
ไป
เสียงรถออกเป็นหวั่นหวั่นเลย
เขาจะเมื่อแล้วเนาะเลยไหวแล้วว่าเราสิไปนาแล้ววะ แม่เขาไปเอาก้ามุ่งแล้วบ่ว่านข้าวว่านปลาแล้วบ่
มาดิเอาแต่ที่ออกไปซื้ออย่างนะ
ไปเลย
มาเจียบเอาเลยเป้
<laughs> มันบ่อยากพ่นดิน
มันไปพุ่งดินกับถือกระเจ้าอันเขี่ยนำหันนะเออ
เหยียบน้ำมันเลยเป็นซั่นเนาะ
ไม่ใช่ตาฮะไม่ใช่ตา ได้บ่ได้ค่ะ
กำลังสิขึ้นเขาเหยียบมันแล้วมันก็ได้ เป็นห้อยเพิ่นเขี่ยเนี่ยโอ้ยพิลึก อึดอยาก
มันบ่เขี่ยใส่บ่ท่อนี่ บ่เขี่ยใส่
เจ้าเขี่ยข่อยเขี่ยอยู่ติ มึงทับไปกูทับมาอยู่
เดี๋ยวนะ
ใส่
นี่ นี่
โอ้ โอ้เห็ดคักหักเลยเห็ดอะไรนะเขาเรียก เอากูซะ ได้
เก็บลงแม่เถอะ
ได้เจียวแล้วแหละ รวมกับเมื่อวาน ไม่ได้เกมได้ได้เจียว อยากหัว ฮะ
เรือขาวจะหาดอกนะคะเราเห็นที่จริงอยู่ข้างใน
แล้วแต่เขาว่าเขาก็อยากผ่านแล้วบ่เป็นบทดอนนี่
เออ ทางทางทาง
ก็ยังว่ามันกันจังซี่แล้วเห็นทุกดอกหรอก เจ้าเขี่ยทับข่อยเขี่ยไปเจ้าเขี่ยมาอยู่
ขอผ่านขอกาด้วยจ้าที่สื่อสาธารณะเด้อ เดี๋ยวเราอยู่ไป